الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون اللهم فصل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فيا أيها المسلمون اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا وقال النبي صلى الله عليه وسلم المسجد بيت كل مؤمن صدق الله العظيم ورسوله الكريم الحمد لله ขอชุกรขอขอบคุณต่อเอกองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์ทรงเตาฟิกพระองค์ทรงเอื้ออำนวยพระองค์ทรงฮิดายะห์ให้ทางนำกับพวกเรามาสู่ภารกิจที่สำคัญยิ่งในรอบสัปดาห์นั่นก็คือภารกิจเรื่องของการละหมาดวันศุกร์ในวันนี้ขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์ยังคงให้เรามีสุขภาพที่แข็งแรงพร้อมในการทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺก่อนเข้าสู่เนื้อหาสาระของคุตบะห์ในวันนี้นะครับผมขอย้ำเตือนพี่น้องทุกๆท่านผู้ที่รับฟังคุตบะห์ให้มีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ยำเกรงแบบจริงๆกลัวอัลลอฮ์จริงๆดังอายะห์อัลกุรอานบอกว่าโอบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลาย ท่านจงยำเกรงต่ออัลลอฮ์ ซึ่งเป็นการยำเกรงที่จริง เราไม่ทำเป็นเล่นๆและเราอย่าได้ อำลาจากโลกนี้ไป หรือว่าเราอย่าได้ว่าชีว่าอย่าได้ตายก่อนที่เราจะเป็น มุสลิมที่มีความสมบูรณ์ พี่น้องที่รักครับวันนี้เป็นครั้งแรก ที่ผมได้มีโอกาสมาเยี่ยม มัสยิด ญันนะตุลฟิรเดาซ์ บ้านป่าครองชีพ นะครับ ได้รับอามานะห์จากท่านอิหมัมประจำมัสยิด ให้มาทำหน้าที่คุตบะห์ นะครับท่านอิหมัมก็รู้สึกว่าไม่ค่อยสบาย นะครับวันนี้ คำว่ามัสยิด นะครับ เป็นสถานที่ที่เรานั้นใช้ทำการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา คำว่ามัสยิดพี่น้องครับ เป็นภาษาอาหรับ นั่นมัสยิด มัสยิดุน มาจากภาษาอาหรับ ภาษายาวีเขาเรียกว่าสุเรา สุเรา นะ นั่นมัสยิด มัสยิดมาจากคำว่าสุญูด มาจากคำว่าสุญูด ถ้าเราได้ยินคำว่าสุญูดนี่เราคงจะรู้จักนะครับพี่น้อง สำหรับคนที่ละหมาด รู้จักว่าสุญูด ก็คือทวงท้าในละหมาด ซึ่งเป็นรูกุลของการละหมาดด้วย ใครไม่สุญูดหรือว่าสุญูดครั้งเดียวในหนึ่งรอกอะห์ ก็ถือว่าการละหมาดของเขานั้นใช้ไม่ได้ นะครับ สุญูดครั้งเดียวลืม ขึ้นไปยืดแล้ว ชดใช้ทดแทนด้วยสุญูดซะวีไม่ได้ เมื่อรู้ตัวว่าเราลืมสุญูดเอ้า รอกอะห์แรกสุญูดไปครั้งเดียว ขึ้นไปรอกอะห์ที่สองแล้ว จำเป็นที่เราจะต้องลงมาสุญูดให้ครบ นะครับ สำหรับผู้ที่เป็นอิหมัม ผู้ที่เป็นมะมุมก็ต้อง ให้เสียงเตือน นะครับ สำหรับอิหมัมที่เขาลืมสุญูดบางทีสุญูดครั้งเดียวพูดยกขึ้นเลย นั่นคือการสุญูด ชดเชยทดแทนด้วยกับสุญูดสะวีไม่ได้ ไม่เหมือนการบกพร่องในเรื่องของสุนัตอับอาด อันนี้พูดถึงสุญูด สุญูดก็คือฐานหนึ่งในการละหมาด ที่เราก้มกราบ นั่นก็เรียกสุญูด มันมาจากคำว่าสุญูดมัสยิดมาจากคำว่าสุญูดแปลว่าก้มกราบ นั่นมัสยิด แสดงว่ามัสยิดนั้น มันเป็นคำนามที่บ่งถึงสถานที่ มัสยิดนะ มันเป็นคำนามที่บ่งบอกถึงสถานที่ภาษาอาหรับก็บอกว่าอีเซมมาการอีเซมมาการนี่คือ คำนามที่บ่งบอกว่าสถานที่ แสดงว่าสรุปว่าคำว่ามัสยิดนั้น ก็คือสถานที่ที่เราใช้ก้มกราบ สถานที่ที่เราใช้สุญูด ใบหน้าของเราที่มีเกียรติที่มียศถาบรรดาศักดิ์ที่มีเงินเดือนสูง ที่มีวงยาตระกูลดัง นะครับที่เป็นเศรษฐีที่เป็นเจ้าของ ธุรกิจ ใบหน้าที่มีเกียรติของเรานั้นก็ต้องก้มกราบ ให้กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระผู้อภิบาลของเรา นะครับแสดงว่ามัสยิดเป็นสถานที่ที่เราใช้ทำอิบาดะห์ พี่น้องที่รักครับ ที่นี่มัสยิดนี้พี่น้องอัลฮัมดุลิลละห์ ชื่อดี เราถ้าชื่อดีแล้วเราเรียกให้มา แล้วมันมีสิริมงคล มีความจำเริญ บางคนชื่ออับดุลมาลิก ชื่อร้อยชื่ออับดุลลอฮ์เพื่อนเรียกไอ้ลอ ชื่ออับดุลมาลิกเพื่อนเรียกไอ้เลก ความหมายดีทั้งเพพี่น้อง อ่า ชื่ออัสมา ไม่แม่เขาเรียกอัสมาไม่ได้ ต้องเรียกน้องฟ้า แปลว่าฟ้าอัสมาแปลว่าฟ้า อายเวลาเขาเรียกชื่ออัสมา ซึ่งซึ่งภาษาไทยแปลว่าฟ้านะให้เรียกว่าน้องฟ้าอย่าเรียกชื่ออัสมา เห็นไหมครับพี่น้อง ดังนั้นการตั้งชื่อ หรือว่าชื่อเราก็ตามพี่น้องครับ มันมีความหมายที่เป็นมงคล เห็นไหมครับ มีความหมายที่เป็นมงคล เราเรียกให้เต็ม เรียกลูกเราเรียกซอเล่ก็เรียกให้เต็มอย่าเรียกไอ้เล่ อ่ามันไม่มีความหมาย ซอเล่นั่นคนดี เป็นผู้ชายถ้าคนยิ่งซอลีฮะเรียกไอ้ฮะ เห็นไหมครับ ทำให้บางที่ ถ้าอัลลอฮ์รับ ว่าซอเล่นั้น เป็นคนชายที่เป็นคนดีเมื่อไรคนคนนั้นก็เป็นคนดีตามสิ่งที่เราได้เรียกสิ่งที่เราได้เอ่ยขึ้นพี่น้องครับ เช่นเดียวกันมัสยิดยันนะตุลฟิรดาสพี่น้อง คำว่ายันนะนี่มันแปลว่าสวรรค์ สวรรค์ฟิรดาสสวรรค์ชั้นสูงสุด ชื่อนี้พี่น้องครับไม่ใช่ธรรมดา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น ได้กล่าวถึงได้เอ่ยถึงในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน คำว่าญันนะตุลฟิรดาอุส ชื่อของมัสยิดแห่งนี้ พี่น้อง อายะไหนครับพี่น้องอายะที่ผมได้นำเสนอเมื่อตอนต้นของคุตบะห์แต่เดียวนั้น อินนัลลซีนาอามานูวะอามิลุสศอลิฮัต แท้จริงบรรดาผู้ที่ ศรัทธา ต่ออัลลอฮ์ และผู้ปฏิบัติอามานที่ดีๆอัลลอฮ์ได้ตรัสไว้ในอัลกุรอาน ตรัสไว้ว่าแท้จริงบรรดาผู้ที่ศรัทธาบรรดาผู้ที่มีอีมานและเขาได้ทำความดี ศรัทธาเฉยๆยังไม่พอพี่น้อง มึงคนแขกไหมแขกอิสลามไหมอิสลามไม่ยังไม่ไม่ แสดงว่ายังไม่สมบูรณ์ นะ แขกอิสลามแต่ยังไม่สมบูรณ์ แต่ในอายะอัลกุรอานอายะนี้นั้นแท้จริงบรรดาผู้ที่ศรัทธา และผู้ปฏิบัติความดี มนุษย์อาจจะว่าเขาดีผู้ศรัทธาเขาเป็นมุสลิม เขามีจิตใจดีเขาช่วยเหลือผู้อื่นดี แต่เขาไม่ ทำตามคำสั่งของอัลลอฮ์เขาไม่ละหมาด ในทัศนะของอัลลอฮ์นั้นเป็นคนดีไม่ได้ แต่มนุษย์ยกย่อง เพราะช่วยเขา พี่น้อง ดังนั้นแท้จริงผู้ที่มีอีมานผู้ที่มีศรัทธาและประกอบคุณงามความดีนั้น กานัตลาฮุม ยันนะตุลฟิรดาซีนุซุลา เนี่ยเราได้บอกไว้ว่า สำหรับพวกเขาเหล่านั้นคือ สวนสวรรค์ชั้นฟิรดาอุส ที่พวกเขาจะได้ พำนักอยู่ในนั้น วันนี้พี่น้องครับ เราพำนักอยู่ในสวรรค์ชั้นฟิรดาอุสบนดุนยาก่อน ก็คือมัสยิดแห่งนี้ทำเชื่อไว้ก่อน ทำเชื่อไว้ก่อนพี่น้องครับ ให้มีรอยก่อน รอยว่าเรานั้นได้มาใช้บริการได้มาทำอิบาดะห์ได้มาอ่านกุรอานได้มาอิอติกัฟ ได้มาละหมาดวันศุกร์ได้มารวมกิจกรรมที่มัสยิดญันนะตุลฟิรดาอุส บนหน้าแผ่นดินของอัลลอฮ์ อินชาอัลลอฮ์ หวังว่าเราจะได้ เชยชม จะได้พำนัก ในโลกหน้า สำหรับผู้ที่ศรัทธาสำหรับผู้ที่ประกอบคุณงามความดีอัลลอฮ์จะให้เขาพำนักอยู่ในสวรรค์ชั้นฟิรดาอุส พี่น้องครับ นี่คืออายะห์กุรอาน คอลิดีนะฟีฮา พวกเขาจะอยู่ในนั้น ตลอดไป อยู่ตลอดไป แก่ก็ไม่แก่แล้วฟันก็ไม่หักแล้ว มีความสุขไม่มีความทุกข์ ดุนยานี่รวยผือก็มีความทุกข์ พี่น้อง ต่อเดียวเจ็บฟันมั่งอย่างต่างนะ อย่างเงินล้านแต่เจ็บฟัน รวยนะ แต่ก็ต้องเสียน้ำตาเมื่อคนรักจากไป เมื่อลูกจากไปเมื่อภรรยาจากไปเมื่อพ่อแม่จากไป รวยไหมรวย มีความพร้อมไหมพร้อม มีพร้อมทุกอย่างแต่ก็ต้องเสียใจ เพราะความสูญเสียที่เกิดขึ้น นั่นคือดุนยาที่มันหลอกลวงเราพี่น้อง ถ้าดุนยาคือสวรรค์แน่นอนเราจะไม่มีความทุกข์เราจะมีแต่ความสุข เราจะมีแต่รอยยิ้ม เราไม่มีความมองเศร้า ดังนั้นพี่น้องที่รักครับ บุคคลใดใครก็ตามพี่น้องบุคคลใดใครก็ตาม ที่เขากำลังค้นหาความสำเร็จบนดุนยาให้เลิกเสีย ไม่มีครับ จะหาความสำเร็จบนดุนยาไม่มี มีทุกอย่าง แต่ก็ต้องเสียมันไปวันที่เราจาก ไปสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราไม่จากมันมันก็จากเรา ดังนั้น อนาคตที่แท้จริงของผู้ศรัทธานั้น ไม่ได้อยู่ที่โลกดุนยา ถ้าหากว่าเราเป็นผู้ที่ได้เรียนรู้ศาสนาอนาคตที่แท้จริงของเราพี่น้องครับ ก็คือโลกอาคิเราะห์เราได้ตระเตรียมอะไรบ้าง ในวันที่เราจะกลับไป โลกหน้า นั่นคืออนาคต นั่นคือเรื่องจีรังนั่นคือเรื่องยั่งยืน จะไม่สลายแล้วเราจะอยู่ในนั้นพี่น้องครับอย่างถาวร ลายับกูนะอันฮาฮิวะลา ชาวสวรรค์นั้นพวกเขาจะไม่ประสงค์จะไม่อยากเปลี่ยนที่แลไม่อยากไปไหนแลด้วยความสบายของสวรรค์ พร้อมทุกอย่าง โรงแรมห้าดาวเราว่าบายแล้วมีทุกอย่าง แต่ก็ยังเทียบสวรรค์ไม่ได้ เราไม่สามารถที่จะพัฒนาพัฒนาออกมาได้หมดพี่น้องครับ สวรรค์ความสุขสบายที่อัลลอฮ์เตรียมไว้ให้กับเราถึงขั้นที่อัลลอฮ์บอกว่าคนที่เข้าไปอยู่ในสวรรค์ชั้นฟิรดาส์ ไม่อยากออกแล้ว ไม่อยากไปไหนแล้วความแค่ไร ความสุข นี่ครับพี่น้อง สวรรค์ที่แท้จริง ดังนั้นดุนยาคือสวรรค์จอมปลอม เราต้องใช้ความระมัดระวังให้ดีพี่น้องครับ นี่คือสวรรค์ชั้นฟิรดาสชื่อตรงกับมัสยิดแห่งนี้หวังว่าเราทุกคนจะได้ลิ้มรสมันอีกครั้งหนึ่งพี่น้องครับในวันโลกหน้าที่เราจะกลับคืนสู่อัลลอฮ์ พี่น้องที่รักของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา มัสยิดนั้น เป็นจุดศูนย์รวม แห่งการทำอิบาดะห์ มัสยิดในสมัยของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนบีสร้างมัสยิดแรกก็คือมัสยิดกูบะ พี่น้อง รายงานประวัติศาสตร์บอกว่าไปอยู่แค่นั้นได้สิบกว่าวันนบีสร้างมัสยิด แห่งแรก หลังแรกของท่านก็คือมัสยิดกูบะ ดังนั้นนี่คือความสำคัญถ้าเรามีการสร้างมัสยิด เราจะมีการรวมตัว ในการทำอิบาดะห์ เป็นจุดศูนย์รวมแห่งจิตใจ เมื่อเรามีการทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ ในมัสยิดนั้น ความเมตตาจากอัลลอฮ์ จะลั่งไหลมาอย่างเรา และเราจะผลักสิ่งที่ไม่ดี ออกจากหมู่บ้านแห่งนี้ด้วย นี่คือมัสยิดพี่น้องครับ การสร้างมัสยิดนั้น สร้างเพื่อทำอิบาดะห์ ไม่ได้สร้างไว้เลยงาม ไม่ได้สร้างไว้เลยงามพี่น้อง ในยุคสุดท้ายอาคิรซามานนี้พี่น้อง มีมัสยิดมากมายที่สร้างกันเพื่ออวด ว่าของใครใหญ่กว่ากันของใครสวยกว่ากัน ของใครมีคนมากกว่ากัน มากมายพี่น้องครับกลายวันเกียร์มา สร้างมัสยิดมาเพื่ออวด แต่พอเข้าไปเลยสู้เรายังแต่จิ้งจกยังแต่ขี้จิ้งจกกันพี่ มากมายนะพี่น้อง ผมเป็นคนเดินทาง ไปจังหวัดนั้นไปจังหวัดนี้ไปบ้านนั้นไปบ้านนี้ นะครับ ผมแหล่สภาพของมัสยิดแล้ว บางที นะครับไม่มีคนมาทำอิบาดะห์เลย อย่าให้มันเกิดขึ้นกับหมู่บ้านแห่งนี้พี่น้องครับ เราสร้างเพื่อ มาทำอิบาดะห์ เข้ามาใช้บริการ ทำให้มัสยิดของเรานั้นมีชีวิตชีวา ด้วยการที่เรามาร์กในการทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ ไม่ใช่เฉพาะวันศุกร์อย่างเดียว ถ้าเรามีความสามารถมาได้ ในวักตูห้าเวลา ให้มีคนมารักษา มีคนมาอาซานมีคนมาละหมาด ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนบีได้สอนเราไว้ว่า อัลมัสยิดุ บัยตุกุลลิมุมินินนบีบอกว่า มัสยิดนั้นก็คือ เป็นบ้านสำหรับคนมุมินทุกคน เป็นบ้านสำหรับคนที่ศรัทธาทุกๆคน หมายความว่าเพื่อครับหะดีษนี้ หมายความว่าเป็นสถานที่ที่ผู้ศรัทธาผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮ์ใช้ในการทำอิบาดะห์ นั่นก็คือมัสยิด มันจะมีผลบุญมากกว่าการที่เราทำอยู่คนเดียวที่บ้าน คุณค่ามันมี ถ้าเป็นมัสยิดแล้ว พี่น้องครับ และท่านนบีได้เตือน สำหรับผู้ที่มาใช้บริการมัสยิดนั้น ต้องพึงระวัง มันตะกัลละมาบิกะลามิดดุนยาฟิลมัสยิดี ผู้ใดใครก็ตาม ที่เขาพูดเรื่องดุนยา เอาเรื่องดุนยา มาพูดในมัสยิดน่าจะตัดดุนยาออกเสียก่อนเวลาเข้ามัสยิด ให้เรามีสมาธิกับการทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ แต่เราก็ไม่ตัดเรื่องดุนยา ก็ไม่แปลกเมื่อเราตักเบอัลลอฮุอักบัรเรายังคิดเรื่องดุนยาอยู่เลยเพราะเราพามันจากข้างนอก มามัสยิดแล้วเราก็ยังพามันเข้ามา นบีเตือนนะครับพี่น้อง นี่ที่พูดเรื่องนี้พอเป็นมัสยิดไหม ผู้ใดก็ตามที่เขาพูดเรื่องดุนยาที่ไม่เกี่ยวข้อง ในเรื่องอาคิเราะห์พูดเรื่องไร้สาระ พูดเรื่องที่ไม่สมควรสมควรจะพูดในมัสยิดนั้น อะฮบะตัลลอฮุอามาละฮูอัรบะอีนะซะนะตัน แน่นอนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะลบ ความดีของเขาอามาความดีของเขานั้น ถึงสี่สิบปี บางคนว่าหะดีษดออีฟ หะดีษออลาว แต่เป็นคำสอนที่เราจะต้องพึงระวังนะครับพี่น้อง อ่าพึงระวัง ว่าเราเข้ามาใช้บริการในสถานที่แห่งนี้ที่เรียกว่ามัสยิดนั้น เราสมควรที่จะทำอะไร สมควรที่จะปิดโทรศัพท์หรือไม่สมควรที่จะนั่งเล่นโทรศัพท์เปิดเพลงฟังหรือไม่ในมัสยิดสมควรที่จะ ปฏิบัติตัวอย่างไร นั่นคือสิ่งที่ผู้ที่มีอีหม่านจะต้องปฏิบัติให้ถูกต้องพี่น้องที่รักครับ นี่คือ หะดีษที่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้ได้สอนเราไว้นะครับ ดังนั้นคุตบะห์ในวันนี้นะผมว่าใช้เวลายี่สิบเอ็ดนาทีเลย นะครับอินชาอัลลอฮ์ในโอกาสต่อไปพี่น้อง นะวันนี้เป็นครั้งแรกพี่น้องคงจะไม่รู้จักมักคุณผมเท่าไร ในงานวันจัดวันนั้นการมีชื่อผมด้วยและในการพูด งานมัสยิดแต่ผมติดภารกิจไปจังหวัดกระบี่วันนั้นไม่ได้มีโอกาสมาพูดให้พี่น้องได้ฟังพี่น้องก็ยังสงสัยว่าตอนอยู่แค่ไหน ก็ไม่รู้จัก นะครับไม่รู้จักไม่พื้อพี่น้องครับไม่มีปัญหาแต่เราคือมุสลิมด้วยกันทักทายด้วยกันให้สลามก็อัลฮัมดุลิลลาห์แล้วนะครับคุตบะห์ในวันนี้ก็ขอฝากไว้แค่เพียงเท่านี้นะครับ อามีนยาร็อบบัลอาลามีนอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมวัลอัศริอินนัลอินซานะลาฟีคุสรอิลลัลลซีนาอามานูวะอามิลุสศอลิฮาตวะตะวาซอบิลฮัก วะตะวาซอบิศศอบรบารักัลลอฮุลีวะละกุมวะลิซาลิลมุสลิมีนฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม